คือการหายใจก็คือจะเบาลง คือจะสังเกตแบบเนี้ยมาหลายวันแล้วจนมาถึงวันที่7ก็คือไม่แน่ใจว่าหนูได้สมาธิไหมแต่ว่าจิตไม่หลุดคิดไปไหนเลยในระหว่าง1 ถึง 700แต่ทีนี้คำถามหนูว่าหลังจาก700ไปแล้วเนี่ยการหายใจเบาลงคือจะไปได้สมาธิตอนนั้นใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง
ไม่เกี่ยว การได้สมาธิไม่ได้สมาธิเนี่ยมันต้องดูสภาวะที่เกิดขึ้นในขณะนั้น นิวรณ์ห้าดับไหม
อืม
ถ้านิวรณ์ห้าดับจนหมดไม่เหลือเลยวิตกวิจารปิติสุขเกิดไหมถ้าวิตกวิจารปิติสุขเกิดแสดงว่านั่นแหละได้สมาธิ ถ้ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังแค่มันรู้เฉยๆ มันก็เรียกว่ายังไม่ได้สมาธิมันเรียกว่าเป็นกำลังสมาธิเบื้องต้น แต่แสดงว่าสติมันเริ่มตั้งมั่นได้
อ๋อ
แต่มันยังถึงขั้นแบบเป็นฌานหนึ่งหรือยังเป็นสมาธิหรือยังสัมมาสมาธิหรือยังก็ยัง
อ๋อ
แต่ดีแล้วไงมันจะนำไปสู่ตรงนั้นไงเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปนั่งกังวลมันจะได้ไม่ได้เดี๋ยวมันได้มันจะรู้เองว่ามันได้
อืมค่ะ
ไม่ต้องไปนั่งกังวลกับมันเราพอหน้าที่เราคืออยากให้มันหลุดไปคิด แล้วเดี๋ยวพอเวลามันไม่หลุดไปคิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวสมาธิมันจะเกิดขึ้นอัตโนมัติเมื่อนิวรณ์ห้ามันสงบจนหมดแล้วอ่ะสมาธิจะเกิดขึ้นเอง เมื่อได้แล้วมันจะไม่สงสัยแล้ว
อ๋อหมายถึงนิวรณ์ห้า อ๋อนิวรณ์ห้านี่คือต้องไม่เหลืออะไรเลยจากที่ว่าหนูเคยบอกว่ารำคาญตัวเองแล้วก็แบบ เหมือนแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ยในการนั่งสมาธิเนี่ยประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก่อนหน้าเนี้ยเมื่อมาส่งการบ้านเมื่อวันที่18อะค่ะแล้วหลังจากนั้นมาหนูก็มีความรู้สึกว่าการรำคาญเนี่ยน้อยลง แต่ถามว่าหายไหม ก็มีหายบ้างเป็นบางครั้งแล้วก็ไม่หายแต่ถามว่าฟุ้งซ่านไหมไม่ฟุ้งซ่านแต่ทีเนี้ยหนูก็เลยมาจับกิริยาในการนั่งสมาธิคือแบบการตั้งใจหายใจนี่แหละ คือเป็นการตั้งใจที่แบบ หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับหนึ่งแต่ทีเนี้ยคือความตั้งใจกับหายใจแรงกับหายใจเบาเนี่ยหนูจะมาสงสัยตรงเนี้ยค่ะหนูได้สมาธิตรงไหนหรือว่าหนูไม่ได้หรือว่าอะไรยังไง
เราไม่ต้องซีเรียสหน้าที่เราคืออย่าให้คิด มันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ถ้าเราทำได้ทำเลยไม่ต้องไปสนใจวิธี เราสนใจแค่ทำยังไงก็ได้ให้มันจ่อลงที่ตรงที่เรากำลังรู้อยู่โดยไม่หลุดไปไหนเลย
อืม
สมมติเราจะรู้ลมหายใจจะแรงจะเบาจะสั้นจะอะไรไม่สนใจหน้าที่เราคือรู้อยู่แค่ตรงนั้นคือรู้แค่ตรงนั้น
ไม่หลุด
ไม่ไปสนใจกับความคิดอื่นอย่าให้มันเกิดความคิดหน้าที่เราคือทำอะไรก็ได้มรรควิธีไหนก็ได้แต่อย่าให้มันหลุดไปคิด
อืม
อย่าให้นิวรณ์ห้ามันแทรก ถ้านิวรณ์ห้ามันแทรกได้อยู่แสดงว่า นิวรณ์ห้ายังไม่ดับถ้ายังไม่ดับสมาธิก็ยังไม่เกิด แต่ถ้ามันดับสนิทจนไม่เหลือนั่งปุ๊บเนี่ยรู้เลยแล้วมันจ่อลงที่ตรงนั้นไม่หลุดไปไหนเลย
อืม
นั่นแหละสมาธิก็เราจะเกิดแล้ว ทีนี้เราทำไปเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มพัฒนาจากเดิมมันเป็นอีกอย่างปัจจุบันนี้มันเริ่มเปลี่ยนมันเริ่มดีขึ้นเราเห็นไหมว่ามันดีขึ้น
อืม ดีขึ้นค่ะดีขึ้นดีขึ้นที่แบบไม่รำคาญตัวเองไม่ฟุ้งซ่านก็มีบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยๆที่ว่าฟุ้งซ่านเป็นบางวันแต่ไม่ใช่ทุกครั้ง
เห็นเลยใช่ไหม แต่เห็นใช่ไหมว่าดีขึ้น
ใช่ค่ะ
เรารู้ชัดเลยใช่ไหมว่ามันดีขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะรู้ชัดเลยว่ามันดีขึ้นกว่าเดิม
เนี่ยเรียกว่าพัฒนาเพราะฉะนั้นการพัฒนามันต้องไปถามใครไหม
<laughs> ไม่
นั่นแหละรู้ที่ตัวเองเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงไปไง
อืมค่ะ
เหมือนคนสวยขึ้นอ่ะมันส่องกระจกมันก็ต้องรู้ว่ามันสวยขึ้นหรือคนมาชมอย่างเงี้ย
หนูก็เลย อ๋อ
มันก็ต้องรู้ใช่ไหมล่ะมันรู้ตัวไงว่าร่างกายเราจะเปลี่ยนแปลงมันต้องรู้สิว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอ้วนอ่ะรู้ไหม
อ๋อ อืม รู้อะ
แล้วเวลาผอมลงรู้ไหม
เพราะอ้วนอยู่
สมมุติถ้ามันผอมลงเราเห็นไหมว่ามันผอมลง
ผอมลงไม่รู้ อ๋อ
มันเห็นใช่ไหมนั่นแหละเรียกว่าพัฒนาสมมุติเรามีเจตนาในการทำให้ตัวเองผอมจากอ้วน
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันลดลงไปเราส่องกระจกเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันผอมลงไหมมันจะนิดเดียวแต่เราเห็นว่ามันผอมลงนี่ไงพัฒนา
อืม อืม ค่ะ
คนผอมเช่นเดียวกันจะทำให้ตัวเองอ้วนมันพัฒนาขึ้นมันอ้วนขึ้นก็แสดงก็เห็นเลยว่ามันอ้วนขึ้นแล้วนี่ไงพัฒนา มันเห็นได้ด้วยตัวเองนั่นแหละคนที่ได้ฌานแล้วมันจึงไม่สงสัยว่าได้ฌานแล้วไง
อืม
เพราะอะไรก็มันเห็นอยู่กับตัวเนี่ย
แต่วันก่อนอะ อืมค่ะ แต่วันก่อนอาจารย์พูดถึงการบอกคนที่ถามคนหนึ่งว่าให้ดูที่ลมหายใจตัวเองว่าลมหายใจของเรามันจะเบาลงเบาลงเบาลงให้หาลมหายใจตรงนั้นให้เจอแต่ทีเนี้ยหนูก็เลยสงสัยว่าไอ้ที่หนูหายใจแรงหรือว่าหายใจที่เป็นสม่ำเสมออะก็คือแบบตั้งใจหายใจกับหายใจเบาที่หนูเป็นอยู่เนี่ยไม่รู้ว่ามันได้ไหมมันได้ทั้งสองแบบไหม
ไม่เกี่ยวกับลมหายใจเบาไม่เบาอันนั้นเขาถามอาจารย์ว่าเขาลมหายใจเบามันเกิดจากอะไร มันไม่เกี่ยวกับเบาไม่เบาจะหายใจแรงก็ได้
อืม
แต่เมื่อมีสมาธิแล้วลมหายใจมันจะสม่ำเสมอของมันเองเราไม่ต้องไปตั้งว่ามันจะหายใจแรงใจจะเบาจะแรงไม่เกี่ยวหน้าที่เราคือรู้มัน
อืม
สมมติขณะนี้มันกำลังหายใจแรงเราก็รู้ว่ามันหายใจแรงขณะนี้มันหายใจเบาเราก็รู้ว่าหายใจเบาขณะนี้มันไม่หายใจก็รู้ว่าไม่หายใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นเลยไม่ต้องไปไม่เกี่ยวกับว่าเฮ้ยมันเบาเพราะอะไรมันแรงเพราะอะไรไม่ต้องไปหาความหมายของมันไม่ต้องไปหาเหตุผลหน้าที่เราคือรู้เฉยๆถ้ายังปรุงแต่งอยู่ก็เรียบร้อยก็ยังได้สมาธิไม่ได้เพราะมันยังคิดอยู่เลยนะมันยังเพลินอยู่เลย
อืม อืม อืมค่ะ
มันยังไปหาเหตุผลมันยังสงสัยอยู่เลย
เป็นบางครั้งค่ะ เอาเป็นบางครั้งเหมือนกันนะที่หนูที่ว่า คิดอยู่เหมือนกันอย่างที่อาจารย์บอกว่าเออหนูคิดว่าเอ๊ะ
เป็นเรื่องปกติมันยังมีอยู่แล้ว
เราได้ไหมอืม
ใช่เพราะนั้นเลิกคิด หลังจากนี้คือเราไปทำแล้วเลิกคิดไม่ต้องคิดเพราะหน้าที่เราคือต้องไม่คิดไงไปคิดทำไมอ่ะ
เลิกคิด
ถ้าจะคิดต้องคิดตอนที่ได้สมาธิมีกำลังสมาธิเราไปคิดด้านปัญญาไปคิดอนิจจังทุกขังอนัตตา
<chuckles>
ถ้าจะคิดคือต้องไปคิดตัวนู้นหรือถ้าเวลานี้คิดคือคิดอะไรคิดในการโฟกัสอยู่กับลมคิดพุทโธ
หนู ใช่ แต่อาจารย์บอกหนูว่าเมื่อคราวที่แล้วว่าอาจารย์บอกหนูว่ายังไม่ต้องพิจารณาอะไรเลยให้ดูลมหายใจอย่างเดียว
คิดแค่นี้ ใช่
ให้ลดการฟังธรรมะลงแต่หนูก็รู้สึกหงุดหงิดในการฟังไม่ได้ฟังธรรมะอะไรเงี้ยก็คือแบบก็แอบเปิดคลิปสั้นๆอ่ะไม่ได้คลิปคือแบบไม่ได้เป็นยาวๆประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเนี้ยเปิดคลิปสั้นๆสัก5 นาที2 นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็คือฟังเพื่อที่ว่าตัวเองเหมือนแบบจะไม่ขาดด้านธรรมะไป และทีเนี้ยพอหลังจากวันที่ไม่ใช่ค่ะเข้าใจแล้วคือหลังจากวันที่18มาจนถึงณวันเนี้ยหนูก็มีความรู้สึกว่าอาจารย์บอกไม่ให้หนูพิจารณาอะไรเลยก็คือแบบเหมือนหนูจะลืมอ่ะจะลืมตรงนู้นไปแล้วก็คือจะหันมาทำสมาธิอย่างเดียวอย่างที่อาจารย์บอก
ฟังได้
จะไม่ใช่ว่าหลงลืมไปเลยก็คือจำได้ไม่ครบอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะก็พอหลังจากนั้นก็คือจะมาพิจารณาศีลของตัวเองห้าข้อโอ้โหวันนี้ขาดไปแล้วขาดไปแล้วหนึ่ง ขาดข้อสี่และอะไรเงี้ยก็ประมาณ เฮ้ยขาดข้อหนึ่งดันเผลอแต่เราไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยก็คิดว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะอะไรประมาณนี้ ก็คือเหมือน
ก็ตั้งใจนั่นแหละ
เอาเหรอ
จะบอกว่าไม่ตั้งใจไม่ได้มันตั้งใจสิถ้าไม่ตั้งใจมันจะผิดได้ยังไง
ไม่ใช่ค่ะก็คือเหมือน
ถ้าไม่ตั้งใจก็คือไม่ผิด
กวาดบ้านเนี่ยมันมีมดมีอะไรเงี้ยค่ะเอ้ยตายแล้วเราก็มาทันได้มองนะว่ามันมีมดอยู่ในข้างๆรอบถังขยะหนูก็กวาดบ้านไปแล้วอะไรเงี้ยอ้าวไม่ได้ตั้งใจนะอะไรอย่างนี้ก็คือ
เอาไม่ตั้งใจก็ไม่ผิดศีลสิ
ค่ะก็คือเนี่ยแหละก็คือหนูเหมือนแบบจะไม่ได้ตั้งใจไงไม่ได้ตั้งใจที่จะผิดอะไรเงี้ย แล้วก็
ก็ไม่ผิด
เรื่องข้อสี่อีกบางทีแบบพูดเพ้อเจ้อกับแฟนอะไรเงี้ยบางทีเมื่อวานเนี่ยก็ถามว่ามีเงินมียอดเงินในบัญชีเท่าไหร่หนูก็เลยบอกว่าประมาณ2 ล้านแต่จริงๆแล้วหนูมีแค่2,000หนูก็พูดแบบอ้าวเฮ้ย ตายแล้วผิดศีลอีกแล้ว เฮ้ยอะไรเงี้ยคืออยากพูดเล่นกับเขาไงแต่ว่าหนูพูดไปแล้วไงก็คือแบบอ้าวตายแล้ว
เรามีเจตนาโกหกเหรอ
ไม่ค่ะไม่เจตนาโกหกเพียงแต่พูด
แค่จะพูดเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือเหมือนเป็นการพูดเพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าผิดศีล อันนี้เรียกว่าเพ้อเจ้อ
มันการพูดเพ้อเจ้อใช่ไหมใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ใช่ผิดศีล
แต่ไม่ผิดใช่ไหมคะ
เราต้องแยกให้ออกใช่ไม่อย่างนี้ไม่ผิดศีลใช่อันนี้เรียกว่าเพ้อเจ้อ
ไม่ผิดใช่ไหม อ๋อไม่ผิด
พูดโปรยประโยชน์เปล่าหาที่เงินต้นเงินปลายไม่เจอทั้งที่มันไม่มี มันก็รู้กันอยู่แล้วแฟนเราก็รู้ใช่ไหมว่าเราไม่ได้มีเงิน2
ตอน
ล้านอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่
ต่างคนต่างมันรู้กันอยู่แล้วไงแต่แค่แซวเล่นกันอย่างเงี้ยเนี่ยเรียกว่าเพ้อเจ้อ
ใช่ค่ะ อ๋อโอเคหนูก็คิดว่ามันเป็นการผิดศีลในการพูดเพ้อเจ้ออะไรประมาณนี้
เพ้อเจ้อไม่ผิดศีลจะผิดสัมมาวาจาไม่สำรวมสัมมาวาจามันจะเป็นเหตุให้ฟุ้งซ่าน
อ๋อ
แล้วมันก็จะฟุ้งซ่านไม่เลิกไงทีเนี้ยมันก็จะเล่นกันอะไรกันอย่างเงี้ย
คือพูดไปแล้วมันนึกได้อ้าวตายแล้ว พูดพูดผิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามที่ก็มาเตือนตัวเองว่าน่าจะสำรวมมากกว่านี้อะไรเงี้ย ก็คิดแบบนี้ค่ะ
นั่นแหละเรียกว่าสติ